สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะ วันนี้เป็นคลิปของแวนการ์ดนะกับเบอร์มิวดานะครับเบอร์มิวดา Triangle ในชุดของ v-eb11 นะเป็นสายของคอรัลนะครับ ที่จะทำให้เราตี2 critical ได้ทั้งสนามเลยนะก็ตี2 critical ทั้งสนามเลยนะครับ ชุดนี้ใช้ v-eb11 จะเป็นชุดเปิดซอง ชุดเปิดซองที่อยู่ในเดือนนี้เดือน 5 นะเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ออกปลายเดือนพฤษภาคมเป็นชุดเปิดซอง ถ้าอยากจะได้อย่างสี่แอดมินว่าน่าจะต้องเปิด 4บล็อกนะราคา 1บล็อก 900 บาทนะครับ ก็เป็นสายที่เรียกว่าออกมาปุ๊บก็จะเก่งเลยนะ เก่งนี้เลยนะครับ ก็ตี2ขีดทั้งสนามเล่น force อยู่ด้วยเนี่ยไม่ต้องใช้ force 2เลยใช้ force 1แล้วก็ตีแรงๆ ขอให้เข้าอย่างเดียวก็พอนะครับ โอเคครับ ใบแรกนะครับ กับนี่นะเป็นตัวหลักของสายเลยนะครับ กับ Aurora Star Coral นะครับ กับความสามารถเป็น Continue นะ ถ้าเราทำการจ่าย soul ไปแล้วนะ4 soul หรือมากกว่าใน turn นี้ครับ cri พื้นฐานของ unit ทั้งหมดที่มีคำว่า Coral จะกลายเป็น 2 นะกลายเป็น 2 นะครับ แล้วก็มีความสามารถ Active ครับ จ่าย1 Counter Blast แล้วก็จ่าย2 soul ครับ Normal Unit จาก rear เนะและจาก drop เราใบขึ้นมือนะครับ ถ้าเรานำการ์ดที่มีคำว่า Coral กลับขึ้นมือ unit นี้จะได้บวก power อีก 15,000นะครับ การยกกลับขึ้นมือเนี่ยนะจาก drop zone ก็ได้จากในสนามก็ได้นะเรียกว่าเป็นการลงเพื่อเอาความสามารถเมื่อเข้าสนามเข้ามาเกิดอีกรอบหนึ่งเนะจ่าย soul ไปนี่ก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ได้ชาร์จ soul จากความสามารถของคอรัล ตัวที่ยกขึ้นมาได้อีกเนอะได้พลังนะเรียกว่าเป็นการวนทรัพยากรได้คุ้มค่ามากๆเลยนะ แถมทำให้เกิดเงื่อนไขของการเกิด soul blast 4ได้ง่ายๆอีกนะครับ ต่อไปครับกับเฟสตาคอรัลนะอันนี้บอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ เมื่อลงสนาม จะชาร์จ soul นะ แต่ถ้าเกิดแวนการ์ดเราติดชื่อคอรัลด้วยก็จะได้ชาร์จ soul อีกหนึ่งนะเท่ากับว่าตะกี้นี้จ่าย soul ไป 2 ใช่ไหมของตัวแรก อันนี้ลงมาก็ได้ชาร์จ2 soul และได้บวก power เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดลง van เนี่ย ถ้า soul guard เรามีการ์ดที่มีคำว่าคอรัลในชื่อการ์ดจะได้จั่วหนึ่งใบ แล้วก็เอาการ์ดหนึ่งใบในมือเข้าสู่ soul ก็เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนมือแล้วก็เพิ่ม soul ได้อีกนั่นเองนะ นี่คอรัลนะเพสตาคอรัลแล้ว Angelic Star Coral นะครับก็คือเป็นตัวเริ่มนะครับที่ติดชื่อของคอรัลนะครับ จงฝันให้ยิ่งใหญ่ ระดับที่ไม่รู้สึกอยากก้มหน้าให้มองพื้นอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็เป็นการมองความฝันนะ แล้ว Charming Make เปียวเหลียงนะครับ เมื่อพบกับเหล่าคนที่สำคัญก็ต้องอยากจะสวยที่สุดอยู่แล้วครับ เมื่อลงสนามครับนะ การ์ดนะครับ อันนี้ power 10,000นะเป็นเกรด2นะครับ ถ้าแวนการ์ดเรามีคำว่า Coral ในชื่อการ์ดเนี่ย จ่าย1 counter blast ครับ คู่แข่งจะต้อง call การ์ดจาก guard zone จะต้อง call 2ใบหรือมากกว่านะ จนจบ turn เลยนะจนจบ turn เรียกว่า ในการโจมตีทั้ง 3 ครั้งใน turn นี้นะ เพราะว่าเป็น deck ของ Force นะ ตีทั้ง 3 ครั้งจะต้อง call พร้อมกัน 2 ใบอย่างเดียวเลยนะครับ ต่อครับกับแกลิงมูนมิเอล่าครับ กับความสามารถเป็นเกรด3นะครับ มี Force Power 13,000ตามแบบฉบับของ Force ครับ เมื่อลงสนามครับ จ่าย1 counter blast ครับ หา Aurora Star Coral จากกองการ์ดไม่เกิน 1 ใบขึ้นมือนะออโรราก็คือตัวเกรด3ตะกี้นี้นะตัวแรกเลยนะครับ แล้วอย่างที่ 2 คือในการต่อสู้ที่ Aurora Star Coral นะโจมตีคู่แข่งจะ call ได้เพียงศูนย์เท่านั้นนะครับ และยิ่งใช้กับตัวตะกี้เนอะอันนี้ ตัวตะกี้ก็คือ call ต้อง call 2ใบก็คือ call ตะเกตศูนย์2ใบ เรียกว่า เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เหนื่อยเหมือนกัน ต่อไปครับกับ Shining Star Coral นะครับเป็นตัวเกรด2นะครับ ในตอนนั้นเธอก็ได้กลายเป็นนักร้องระดับโลกนะครับ การเป็นนักร้องของ Coral นะ Shining Star Coral ครับ เมื่อลงสนามครับจะได้ชาร์จ soul 1ถ้ามี Coral ด้วยก็จะชาร์จ soul อีก1นะ มี Coral เป็น vanguard นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ skill ที่2เป็นตัวเติมเต็มในการที่ทำให้เราได้ชาร์จ สอง soul สี่ soul นะของ Coral จ่าย2 soul unit นี้บวก power 10,000 นะครับ ถ้า vanguard เรามี บวกอีก 5,000 นะเรียกว่าตีถึงบวกอีก 15,000เลยนะครับ เอาไปตีจ่าย soul เพื่อการโจมตีที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ ต่อไปครับกับ Electro Techno Tico นะครับนะ นี่บอกว่าคืนนี้ Arrange Techno Pop สำหรับที่นี่เท่านั้นเลยนะครับ จ่าย soul ไม่ต้องจ่าย soul นะ เป็นการนำเข้า soul นะครับเพราะว่าอยากเติม soul จ่ายหนึ่ง counter blast แล้วก็เติม soul หนึ่งอันนึงนะก็ตัวเองเข้า soul นี่แหละนะครับ unit ของคุณที่มีคำว่า Coral ในชื่อการ์ดจะได้บวก 15,000นะครับ แล้วก็อันนี้ Mini Sparkle พาลุมนะครับ นี่ power บวกง่ายๆเลยนะ ถ้าคุณทำการ จ่าย soul นะทำการจ่าย soul ไปแล้ว 2 หรือมากกว่าใน turn นี้ครับ จะได้บวก power อีก 10,000นะก็ได้ boost 18,000เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นสาย2คีเนอะก็ตีพลังหนักๆเลยนะครับ มีชาร์จ soul แล้วก็ทำให้เราวนของเนอะหลักๆ ก็คือทำให้เราวนของแล้วมีการป้องกันที่ยากขึ้นด้วยนะขอแค่ศูนย์ขอ 2 ใบ ขอ 2 ใบ ขอทั้ง turn เนอะเรียกว่าเป็นการบุกที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดเช่นกันนะครับ โอเค ก็ชุดนี้นะครับ อยู่ในชุดของ v-eb11 เนอะถ้าอยากจะได้ก็สามารถไปสั่ง pre-order กันได้ในเว็บ vgcardshop.com กันได้เลยนะสำหรับวันนี้แอดมินโอบอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย